มาที่เทรนด์เมืองไทยกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม อันนี้แน่นอนนะเทรนด์การถ่ายเซลฟี่กับเซลฟี่ ที เอ็ม เค ของเรานะครับสัปดาห์นี้เข้าสู่สัปดาห์ที่
อืม
สี่ แล้ว
อืม
แน่นอนขึ้นด้วยเลข สี่ ก็ต้องมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับสีนะฮะ
อืม
อันดับแรกเลยคุณผู้ชมที่คุณจะต้องทำถ้าหากว่าคุณอยากจะร่วมงานนี้กับเราและได้เงิน หมื่น บาทด้วย ก็คือ หนึ่ง ต้องเป็นภาพเซลฟี่ก็คือถ่ายหน้าตัวเองที่คุณเห็นนี่แหละฮะห้ามใช้อุปกรณ์ช่วยนะสองต้องมีบุคคลในภาพ
อืม
สี่ คน
อืม
นะครับสามต้องมีแคปชั่นหรือคำบรรยายใต้ภาพขอสี่คำสี่พยางค์แล้วกันนะครับแบบเจ๋งๆ
ค่ะ
สี่ต้องเป็นภาพที่โพสต์ใหม่เพื่อร่วมสนุกเท่านั้น ห้า ต้องโพสต์ผ่านใน Instagram และใส่ แฮชแท็กเซลฟี่
อืม
ที เอ็ม เค สี่ นะครับ
อืม
อืมเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างภาพกันดีกว่าที่มีคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยที่ร่วมสนุกกับเราและส่งเข้ามานะคะไปดูภาพแรกกันเลยค่ะ
อ่า ครับ
ภาพนี้ก็ถือว่าเป็นภาพน่ารักน่ารักนะคะเป็นภาพคุณยายนะคะภาพมาหรือยังเอ่ย
อืม อืมอืมอืม
จากมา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  วาย แซด เอ็ม เค นะ
อืม
ก็คือเป็นภาพคุณยายแล้วก็มีหลานๆนะคะลูกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็เขียนในภาพว่าไงรู้ไหม
มีชื่อมาเสร็จอ่าน่ารัก ค่ะ
ว่า
แก่กว่าแล้วไง
แก่กว่าแล้วไง
เออ
นี่
นั่นไง
มีสี่คำสี่คำ
ไง สี่คำสี่พยางค์นะคะก็เป็นภาพน่ารักน่ารักและภาพต่อมาค่
สี่พยางค์พอดี ค่ะ
คุณแบงค์นี่ฮะจากคุณแบงค์ใช่ไหมฮะ
ะ คุณแบงค์คุณแบงค์ใช้ชื่อว่าอยู่อย่างจงรัก
โอ้โห
เป็นทหารเหรอ
นี่ไงเป็น
อ๋อสุโอ้
ครับนี้
ทหาร
โหตายตาย
อ๋อน่ารักเอออยู่อย่าง
ตาย
อ่าอะไรมดดำ
จงรักนะ ก็ทำมาก็แล้วกันนะคะ
รถ
action การถ่ายภาพเออเรียกว่าสร้างสรรค์บรรยายใต้ภาพอีกครั้งหนึ่งสี่คำที่คิดว่าเจ๋งที่สุดรับไปเลย
อืม
หนึ่งหมื่น บาท เพราะงั้นจะหมดเขตวันพฤหัสที่
อืม
ยี่สิบสอง เวลา หกโมงเย็น
ใช่แล้วจะปิดรับ
ก็จะหมดเขตแล้วเราจะประกาศผลตื่นมาคุยรุ่งขึ้นคือวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม
พูดได้ไหมอ่ะ
ว่า
ว่า
เดี๋ยวกลัวโดนด่า
ว่า
เมื่อวานนี้ทุกคนตามหาทหารหล่อเขาหมดเลยเนาะ
ที่ลงไอจีใช่ไหม
อืม
หล่อหล่อหล่อมากหล่อเหมือนโตโน่เลยอ่ะ
โอ้พี่พี่ยังดูอยู่ เออมดดำเขาไปลงไปเอามาจากไหนอะ
ฮะ หล่อมากคือเห็นคนโพสต์โพสต์กันแบบว่าลงลงในอินสตาแกรมทหารแบบหล่อเหมือนดาราเลยแบบว่า
เออ อืม
แล้วแบบว่าเหมือนแบบตอนนี้เป็นแบบเป็นเทรนด์แบบว่าทหารมาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
พูดพูดถึงเทรนด์ที่เรามีภาพนี่น้องชายของเรา
อืม
อ่า
ที่แต่งหญิง
อ่า
อืม
เออที่โทษนะนี่เป็นเทรนด์ญี่ปุ่นใช่ไหมจับน้องชายแต่งหญิงเอามาดูน้องชายของเราแต่งหญิงบ้างดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไงนี่
ว้าย
ว้าย ไม่สวยอ่ะ
น่ากลัวมากอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้แจ็คแต่งไม่ได้เออหน้าไม่สวย
ใครไปบังคับให้มันทำอ่ะ
ไม่รู้แต่งเมื่อไหร่ไม่รู้แต่งเมื่อไหร่
เออ
ดูเหมือนดูเหมือนไม่ใช่ เร็วๆนี้นะเพราะดูเหมือนผอมกว่าปัจจุบันน่ะ
เอ้ย แต่หน้าเล็กลงเขาแรงเงา
อันนี้น่าจะสองปีที่แล้วนะ
เออเขามีสิทธิ์ที่แรงเงาไป
อะไรนะครับเมื่อไหร่
เออเออสวยสวย
อาทิตย์ที่
เดือนที่
อาทิตย์ที่
แล้ว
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 สองสองอาทิตย์ที่แล้ว
คงใช้แอปพลิเคชันเหมือนทีมงานใช้
ก็เร็วๆนี่เอง
อืม
ดูหน้าเรียว
แอปพลิเคชันยืดหน้า
นี่เดี๋ยวนี้มันมีแอปแอปหนึ่งนะ เมื่อวานไปเจอกิจเจนมานะ
เออ
เขาชื่อว่าแอปฟุ้งฟิง
ฮะ
ฟุ้งฟิงมีอีก
คือคุณจะทำยังไงก็แล้วแต่เป็นของเมืองจีนนะ
อ่ะ
เออ
เป็นของเมืองจีนถ่ายยังไงก็สวย
เออ
อืม
โอ้
ถ่ายยังไงก็สวยแล้วก็แบบถ่ายแบบว่าสามร้อยหกสิบองศานี้คือหน้าตายังไงออกมาก็สวยเลอ
เหรอ
ชื่อ
ค่าไปหมด
ฟุ้ง
ชื่อฟ
คือมัน
ฟริ้ง
รุ้งฟ
จะมัน
เลยนะ
ริ้งเหรอ
ไม่ใช่เป็นแอปเมืองจีนอ่ะชื่อแอปเมืองจีนฉันยังโหลดไม่ได้ฉันไม่
จะมันจะไบรท์แล้วดูแบบ
เออ
แฝงสวย
ฉันจำ Apple ไอ ดี ไม่ได้อ่ะ
โอ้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 
เออ
แบบอู้ตายแล้ววันวันหนึ่งถ่ายกันทั้งวันเลยแบบแล้วก็มีแบบแผนกพี่ตัดต่อออกมาเป็นมิวสิกวิดีโอให้พี่เลยแบบพี่แค่ถ่ายอย่างเดียวอ่ะถ่ายยังไงก็ได้เออ
โอ้เดี๋ยวไปทำมั่ง อ๋อเหรอ เออสนุกกันใหญ่
แล้วแบบว่าเป็นแอปเมืองจีน
อืม
เลิศมาก
โอ
ฟรุ้ง้ฟริ้งนะ
เออ
ตื่นมาคุย